อย่าเสียเวลา อย่าเสียเวลาจั่งใด อย่าเสียเวลาไปกับเรื่องของคนอื่น ไม่ใช่ธุระของเรา ใครจะชั่วหรือเลว มันเป็นกรรมของเขา ใครจะใส่ร้ายหรือนินทาก็เป็นบาปของเขา รักษาใจของเราไว้ให้ดี มีเมตตา นิ่งสงบเย็นอยู่เสมอ ย่อมเป็นบุญของเรา คันเฮาเสียเวลาไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ กับผู้นั้นผู้นี้ว่าจั่งซั้นว่าจั่งซี้ให้เฮา โอ้ย ไปนำแก้นำปลดคำเว้าของคนนี่ มันนำไปบ่ได้ดอก คนสิซังมันก็ซังอยู่พอปานนั้น คนสิฮักเขาก็ฮักพอปานนั้น คนสิอิจฉาริษยาก็อิจฉาริษยาพอปานนั้น ฉะนั้นเฮาอย่าไปเสียเวลาเอาใจใส่ไปเรื่องของพวกนั้น แต่ให้เฮาเอาใจเอาเวลามาใส่ใจกับเรื่องการให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา ให้ทานข้าวปลาอาหาร อมิตทาน ให้ทานเวลา เสียเวลา เป็นสิ่งที่ดีที่งาม ทานให้อภัยซึ่งกันและกันเป็นอภัยทาน ทานบ่ถือโทษโกรธเคืองเนี่ยเป็นอภัยทาน ให้ธรรมะ คำชี้แนะแนวทางเป็นทาน เรียกว่าธรรมทาน ฉะนั้นเฮาอย่าไปเสียใจเสียกับเวลากับผู้อื่น เสียเวลาผู้อื่นเป็นทุกข์ ทุกข์เจ้าของซื่อๆ ผู้นั้นว่าจั่งซั้น ผู้นี้ว่าจั่งซี้ คันเฮาไปฟังหูนี่ หูปิดสว่าง ปิดไว้ ตาก็บ่ต้องไปน้อมแนมเห็น แนมเห็นก็กายไปโลด อย่าไปสนใจมัน คันเฮาไปคิดไป โอ้ย อีนางพันทังกับมันแล้วปวดหัว เป็นทุกข์กับเจ้าของ ฉะนั้นอย่าให้เป็นทุกข์กับเจ้าของเด้อ ให้ทำความดีเอาไว้ สร้างคุณงามความดี ให้ทาน ทานเสียสละเวลา ให้คนเป็นทาน ให้ธรรมะเป็นทาน ให้อภัยทาน บ่ถือโทษโกรธเคืองกันนะ แล้วก็เสียสละเวลาในการรักษาศีล เจริญภาวนาเจ้าของ ภาวนาไป ทำไป คุณงามความดี ทานศีลภาวนาทำไป คือจั่งเฮาสะสมน้ำใส่อูใส่แอ่ง บุญกุศลเฮาเฮ็ดได้ทั้งให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา เฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆ ผลบุญกุศลคุณงามความดี ย่อมเต็มเปี่ยมไปได้ฉันใด ก็เหมือนน้ำในโอ่งมันเต็มเปี่ยมได้ฉันใด คุณงามความดีที่เฮาเฮ็ดทำ มันย่อมเต็มสักวันสักมื้อหนึ่ง เมื่อมันเต็มแล้ว มันสิล้นขึ้นมา บุญกุศลสิตอบสนองเฮาเอง โดยอัตโนมัติ สาธุ เจริญธรรม